โอเคนะครับ ตอนนี้ผมยังเดินเล่นอยู่นะครับ ที่ลาดพร้าวนะครับ ตรงนี้มันอยู่แถวแถว นักนิวาสนักนิวาสใช่ไหมครับ นักนิวาสสามสิบนะครับ แล้วผมก็ต้องบอกจริงๆนะครับ อากาศแปลกมาก เมื่อกี้มันร้อนแล้วก็ฝนจะตก แล้วก็ลมเข้ามาแล้วมันร้อนอีกครั้งเหมือน อากาศเองกับไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรจริง ๆ นะครับ ซึ่งผมมาที่นี่เพราะว่าผมนัดกับคนหนึ่ง พี่โอจากวง พี ทู Warship นะครับ ก็มีคนบอกว่าพี่โอเขาทำฟาร์ม เขาทำฟาร์มในกรุงเทพในเมืองของเรา ผมก็ต้องดูกับตาของตัวเองจริง ๆ นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเข้าไปที่ สามสิบนะนักนิวาสสามสิบ แล้วจะเห็นต้นลีลาวดี ซึ่งน่าจะเป็นต้นนี้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าบ้านเป็นบ้านแบบ modern modern สวยๆอืมคงเป็นบ้านหลังนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้เป็นบ้านของพี่โอหรือเปล่าครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับพี่โอใช่ไหมครับ
สวัสดีครับครับครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
สวัสดีครับ อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้เป็นบ้านของพี่โอใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อเชิญเชิญครับมาเราลองนะครับ
บ้านผมครับ ครับครับ
บ้านสวยมากเลย
ครับขอบคุณครับ
อยู่ที่นี่นานยังครับ
อยู่มาสักหกปีแล้วครับ
พี่โอทำทำฟาร์ม
ครับ
ทำฟาร์มของตัวเองครับ
ใช่ครับเป็นฟาร์มออร์แกนิกฟาร์ม
เราเข้าไปดูได้ไหมครับว่าฟาร์มอยู่ไหน
ได้ครับอยู่ข้างหลังนี่เลยครับ
เราจะเข้าไปดูฟาร์มของพี่โอนะครับ
เชิญครับ ครับ
นี่มันดูแค่ๆก็ดูเหมือน art gallery
ครับแต่ก่อนก็เป็นสนามฟุตบอลให้เช่าครับ
ว้าว แล้วมีต้นอะไรเยอะแยะ อันนี้เป็นต้นเป็นต้นกล้วยใช่ไหมครับ
กล้วยครับกล้วยก็เริ่มต้นเริ่มต้นจากเราปลูกกล้วยก่อนเพราะกล้วยใช้เวลานานมาก
ปลูกกล้วย ทำไมเปลี่ยนสนามฟุตบอลกลายเป็นฟาร์มกลายเป็นสวนนะครับ
อ๋อที่มีพอดีทำสนามฟุตบอลเราทำธุรกิจอยู่บ้านดีกว่า
ครับ
เลยลงมือมาทำ
แล้ว
ทำเสร็จแล้วยังไม่มีความสุข
ทำไมครับ
เพราะเราไม่ใช่นักบอลเราไม่เตะบอลเราไม่อะไรเลยอ่ะ
มันการละเล่นของคนอื่น
ใช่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 เพื่อนชวนลงมาเตะเนี่ยห้านาทีเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหมครับอืม
ไม่เอาละโนโมใช่
<laughs> เหมือนผมใช่
ใช่คือช่วงปลายปีห้าสี่เนี่ยน้ำท่วมกรุงเทพ
สี่ห้าปีที่แล้วจำได้น้ำท่วมกรุงเทพ
ใช่น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพ
อืม
บ้านคุณแม่อยู่ที่มีนบุรีท่วมแล้วคุณแม่เป็นผู้ประสบภัยอพยพมาอยู่นี่เขามาถึงเขาก็เริ่มปลูกเล็กๆเขาเริ่มเก็บพืชผักกิน
ได้ ครับ ครับ
เรารู้สึกว่าอยู่เฉยๆมีของดีๆกิน เซเว่น เอ็ม ไม่เหลือ
ใช่
มันบอกเราเลยถ้ามีเงินก็ซื้อไม่ได้แต่ถ้ามีอาหารล่ะเนี่ยเราเก็บอาหารกินอยู่ได้เลยมีความสุขเลย
ไม่ว่าจะมี
นึกถึงในหลวงเลยว่าอยู่อย่างพอเพียงเป็นยังไงเพราะเราไม่ได้ทำงานไม่มีใครทำงานช่วงนั้น
ครับ ตาม
นี่คือโซนที่เลี้ยงไก่ครับเริ่มไข่เก็บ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 ไว้แล้วก็ทำน้ำสลัดขาย
แล้วอันนี้ บ้านหลังนี้ก็ยังเป็นบ้านของคุณด้วยเหรอครับ
ใช่เนี่ยเป็นบ้านผมครับเนี่ยข้างบนจะเป็นที่ส่วนตัวแล้วเป็นห้องนอนเป็นห้องอะไรนะ
ภาพ ช่วยอธิบายให้ผมฟังว่าภาพของในหลวง
ครับ
มาจากไหนวาดเองเหรอครับหรือ
อ่า paint กับพี่อีกคนหนึ่งเป็นข้าราชการในพระพาที่ประทับแล้วแกก็มีความสามารถในการวาดภาพผมก็เลยเชิญแกมาเพราะตอนที่ทำนาเราอยากจะมีเอ่อเราดำนาวันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อนะครับ
ครับ สวยมาก อืม
แล้วก็วันที่วันวันพ่อเราก็อยากจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ตั้งไว้ข้างนาตอนเกี่ยวข้าวคนที่มาช่วยลงแขกเกี่ยวข้าวก็จะแบบ
ครับ เป็นใจของเรา ครับ
มีความภาคภูมิใจในการดำนาวันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อกับเรา
สุดยอดเลย
พลูที่กินหมาก
อ่าใบปลูฮะผมขอเด็ดออกได้ไหมครับอ่าจะเอาอะไรที่แบบ
<laughs> ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ซึ่ง
มันจะไม่ค่อยอร่อยนะ
well แต่
อือหือลองเยอะด้วย เอ่ออร่อยไหมครับ มันมีที่อร่อยกว่านี้นะเดี๋ยวจะให้ชิมแต่
มีมีเหรอ
ใช่อันนี้มันไม่ไม่ค่อยน่าเท่าไหร่
ยังขมอยู่ครับแม้ว่าเป็นฮิปเป็นอินซี่มันธรรมชาติมาก
เออใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ยังขมอยู่
ขบอันนี้ที่ปลูกเยอะๆจะเป็นโหระพาอิตาลี
Italian basil
อืมได้ครับนั่น
organic ไม่ได้ใช้สารเคมี
ครับ ไม่ใส่สารเคมี
ผมลองลองเด็ดลองชิมได้ไหมครับ
ได้เลยครับลองเด็ดได้เลยครับ <laughs> เช็ดเช็ดหน่อยครับ
Italian basil
ใช่ อืม
อ๋อ
หอมไหมครับกลิ่นมันจะสุดยอดมาก
อืม
อืม
รสชาติมันแบบเผ็ดๆมันขึ้นมันขึ้นจมูกมันร้อนๆอืม
อืม มันจะมิ้นมิ้นเนาะอืมเยี่ยม
อร่อยมากอร่อยมากๆอร่อยมากๆ <laughs> แล้วพี่โอใช้โหระพาอิตาลีอย่างนี้
เอาเอาข้าวเลยไหมฮะ <laughs> ครับ
ที่เอามาทำอะไรครับ
ผมหลักๆผมแปรรูปเป็นเพสโต้ซอส
Pesto sauce
ใช่ครับครับครั้งแรกทำกินแล้วก็แจกเพื่อนแล้วก็หลังๆเพื่อนสั่งก็ทำให้เพื่อน
ผมมีไอเดียนะครับ
ครับ
ผมโตที่เมืองนอกแล้วก็ชอบทำอาหารกับครอบครัวนะครับอาหารฝรั่งฝรั่งซึ่งผมอยากจะทำเมนูหนึ่งให้พี่โอกินได้ไหมครับ
ครับ ครับ อ๋อ ได้เลยครับ
กล้าไหม
กล้าสิครับผมลาบปากผมเลยวันนี้
จะไม่ไม่ใช่ไปปลูอะไรเงี้ย <laughs> ดีนะครับ ไปทำอาหารกันไหม
ไปเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เยี่ยมโอเคอ่ะไป โอเค ยินดีต้อนรับครัวของแดเนียลนะครับ ที่บ้านของพี่โอนะครับ ผมจะทำเมนูพิเศษให้เขาคือเพนเน่พาสต้ากับ เพสโต้ซอสแล้วก็มีเห็ดมีกระเทียม มีพริก แล้วก็มีพระเอกนั่นเป็นโหระพาอิตาลี Italian basil โอ้เราอยากเห็นพาสต้าไหมครับ ตอนนี้เรามีพาสต้า อันนี้ก็ต้องต้มนานๆ เพราะว่าเส้นมันมันหนา สิบ นาทีหรือ สิบสอง นาที แต่วิธีลองกินคือ โอ้ hot เสร็จแล้วครับ อ่ะ สุกแล้ว ปัญหาคือถ้าไม่ได้เป็นครัวของตัวเองจะไม่รู้ว่า <laughs> ภาชนะหรือจานจะอยู่ตรงไหน ซึ่งผมจะใส่ในนี้ดีกว่านะครับ แต่จะทำอะไรกับเห็ด เอาเห็ดไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ โอ้ดีครับ ขอบคุณครับพี่ติเราจะทำอะไรกับอันนี้ โอ้นี่สำหรับเห็ดใช่แล้วครับ เอาเห็ดใส่ลงไป step แรกผมจะหั่น เห็ด กระเทียมไม่เอา มากเกินไป เพราะว่าไม่อยากให้รสชาติเพสโต้หายไป พริก พริกแห้งนะครับ Italian basil ขั้นตอนต่อไปคือผัด แล้วจะผัดไม่นานนะครับแป๊บเดียว แต่ที่สำคัญนะครับ ระวังเพราะว่าผักแล้วก็พริกแล้วก็กระเทียม โดยเฉพาะใบโหระพาอิตาลีมันจะติดที่กระทะ เราเอาซอสเพสโต้เราต้องครกครกครกหน้า โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วดูเป็นยังไงครับ
น่ากินมากเลยครับเล่นได้เลยไหมครับ
จริงเหรอครับ ได้เลยได้เลย ไม่ต้องรอเลยไม่ต้องไม่ต้องรอเลย
โอ้โห
อันนี้ผมไม่รับปากว่ามันจะอร่อยมากๆ แต่ผมรู้สึกว่ามันดูดีนะครับ
ครับ
กล้าลองชิมไหมครับ
โอ้
อ่ะอาจจะลองดู
ขอให้บอกเลยครับผม
อ่าได้ไหม
ได้ครับ อืม โหทำไงครับเนี่ย ใช้ได้เลยอ่ะ
<laughs>
ใช้ได้เลย
พูดมันอร่อยขนาดนั้น ใช้เวลากับพี่โอแล้วก็รู้สึกอิจฉาจริงๆนะครับ แต่รู้สึกประทับใจมากเพราะว่าการใช้ชีวิตแบบนี้
โอ้ เนี่ยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ภายนอกมันอาจจะดูง่าย แต่มันไม่ง่ายจริงๆ ไม่ว่าเราอยู่ในกรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ๆนะครับ และมีความเจริญมากมายอยู่รอบๆตัวเรา ไม่จำเป็นก็ต้องใช้เงินฟุ่มเฟือยให้เข้ากับสถานที่นั้นๆก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา เราสามารถเราเลือกที่จะใช้ชีวิตของตัวเองของเราก็ได้นะครับเหมือนพี่โอที่เลือกที่จะดำเนินชีวิตแบบ พอเพียง ตามทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วผมเห็นว่ามันทำให้ดูว่ามันทำให้ชีวิต เย็นกายเย็นใจแล้วสำคัญที่สุดมันทำให้ชีวิตของพี่โอมีความสุขมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็หามานานก็พอเจอแล้วก็ไม่ต้องไปไหนอยู่กับอยู่กับบ้านไม่ต้องไปตามหามันเลย
คำตอบ
มีความสุขเย็นกายเย็นใจอยู่ที่นี่
ตอบ ดีมากๆครับดีมากๆ วันนี้เป็นหลงรักยิ้มแบบหนีร้อนไปพึ่งเย็นนะครับ แล้ววันนี้แดเนียลพบเจอกับไอเดียใหม่ๆของคนไทยที่คลายร้อนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ไอเดียเหล่านี้น่าสนใจมากนะครับ ถ้าคุณมีไอเดียคลายร้อน ช่วยแชร์นะครับทาง Facebook หลงรักยิ้มด้วย แล้ว together เราจะทำให้เมืองไทยเย็นมากขึ้นนะครับ แล้ววิธีสุดท้ายวันนี้ในการคลายร้อนนะครับ ง่ายๆนะครับ ผ้าเย็น Good night นะครับทุกคน สวัสดีครับ โอ้ สบายมาก โอ้โห แล้วคงมองไม่เห็น แดเนียลก็มีเรื่องราวดีๆ มาฝากกันนะครับ ขอเชิญบุคคล วิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตและผู้ประกอบการ เข้าร่วมงาน Bioeconomy Challenge สองพันสิบหก ส่งผลงานและผลิตภัณฑ์ ภายใต้หัวข้อ ทรัพยากรชีวภาพ เพื่อเศรษฐกิจไทยจากฐานชีวิตสู่เศรษฐกิจชาติ ชิงเงินรางวัล รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Bioeconomy Challenge สองพันสิบหก และอย่าลืมติดตามแดเนียลทุกวันอาทิตย์ สามทุ่มยี่สิบ นาทีนะครับ ที วี ห้า เอช ดี วัน รายการหลงรักยิ้มนะครับ
ครับได้
เอ้าเดี๋ยวนะปลูกนักฟุตบอลด้วยที่นี่หรอครับ
อ๋อไม่ใช่ครับมันเป็นเอามาทำหุ่นไล่กาครับ ไปเจอเขาไม่ใช้แล้วอยู่ตามถังขยะแล้วก็เก็บเขามาเมสซี่กับโรนัลโดมีสองคน
อ๋อ คิดว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ให้เด็กๆว่าไม่ต้องเล่นบอลนะครับว่าปลูกผักอินทรีย์อย่างนี้จะใช้ชีวิตแบบดีขึ้น อุปกรณ์ที่สำคัญถ้าเป็นพ่อมดนะครับ คือไม้กวาดอย่างนี้บินได้ด้วย พร้อม อ้าว ไม่ได้บินมาได้เหรอ แสดงว่าอันนี้เสีย